สวัสดีครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ สิบ อันดับสัตว์มีพิษที่อันตรายที่สุด ในโลกเผลอนิดเดียวอาจฆ่าคุณได้เลยหากพูดถึงสัตว์มีพิษหลายๆคนคงจะนึกถึงงูเป็นอันดับแรก แต่ในความเป็นจริงนั้นสัตว์มีพิษนั้นมีอยู่มากมายหลายชนิด และอาจจะมีสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงกว่างูก็เป็นได้ ดังนั้นตามไปดูกันดีกว่าครับว่า สิบ อันดับสัตว์มีพิษที่อันตรายที่สุด ในโลกว่าจะมีตัวอะไรมั่ง อันดับที่ สิบ ปลาปักเป้าปลาปักเป้าคือสัตว์มีพิษที่มีคนนิยมบริโภคมาก โดยเฉพาะในแถบประเทศญี่ปุ่น ปลาปักเป้าภาษาญี่ปุ่น เรียกว่าฟูกุ และเกาหลี ในส่วนของภาษาเกาหลีจะเรียกว่าบ็อกฮัง โดยเนื้อปลาปักเป้านั้นจริงๆแล้ว ไม่ได้มีพิษแต่ส่วนที่มีพิษสอก็คือพวกผิวหนัง และเครื่องในของปลาปักเป้าแต่พิษเหล่านี้มักจะซึมเข้าไปในเนื้อตอนแล่พ่อครัวที่จะแล่ปลาปักเป้าต้องมีใบอนุญาตกันเลยถ้าหากกินพิษของปลาปักเป้าไปอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ในทันที อันดับที่ เก้า กบลูกดอกกบลูกดอกสีน้ำเงินนั้นเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่าฝน ในทวีปอเมริกากลาง และอเมริกาใต้เป็นกบที่มีสีสันสวยงามแต่พิษของมันร้ายแรงมากพิษของกบลูกดอกหนึ่งตัวสามารถคนได้ถึงสิบคอนอและหนูถึง สองหมื่น ตัวพิษของมันเพียงห้าไมโครกรัม เท่ากับปลายเข็มก็สามารถฆ่าคนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ๆได้พิษของมันถูกนำมาใช้ในลูกดอกอาบยาพิษของอินเดียแดงมันจึงถูกเรียกว่ากบลูกดอก อันดับที่ แปด งูไทปันโพ้นทะเลงูไทปันถูกพบได้มาก ในทวีปออสเตรเลียเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากพิษที่มันปล่อยออกมาจากการกัดหนึ่งครั้งสามารถฆ่าคนได้ถึงหนึ่งร้อยคนหรือหนู สองแสนห้าหมื่น ตัวพิษของมันสามารถฆ่าคนได้ภายใน สี่สิบห้า นาทีแต่อย่างไรก็ตามงูไทยมันเป็นงูที่ค่อนข้างขี้อายไม่เคยมีการบันทึกว่ามีคนตายจากพิษของมัน อันดับที่ เจ็ด แมงมุมบราซิลแมงมุมบราซิลหรือแมงมุมกล้วยได้รับการบันทึกลงใน Guinness World Record ว่าเป็นแมงมุม ที่มีพิษร้ายแรงที่สุด ในโลกพิษของมันมีพิษทำลายประสาทพวกมันจะอันตรายอย่างมากเพราะโดยนิสัยของมันแล้วมันชอบแอบอยู่ตามรองเท้าตู้เสื้อผ้าแม้กระทั่งในรถยนต์พิษของมันถ้าโดนกัดนอกจากจะทำให้เจ็บปวดอย่างมากแล้ว มันจะทำให้อวัยวะเพศของเราควบคุมไม่ได้และถ้ารอดตายจากการโดนมันกัดมันก็จะทำให้เราเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ อันดับที่ หก ปลาหินถ้าแข่งกันในเรื่องของความสวยงามแล้วปลาหิน ท่าทางจะแพ้อย่างขาดลอยแต่ถ้าแข่งกันเรื่องความรุนแรงของพิษแล้ว และก็เจ้าปลาหินไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน มันได้ชื่อว่าเป็นปลาที่พิษร้ายแรงที่สุดในโลกพิษของปลาหินนี้ จะอยู่ในหนามของตัวมันเองมีคนบอกว่าถ้าคุณโดนมันแทงเข้าแล้วก็คุณจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดเท่าที่มนุษย์จะเจ็บได้เลยทีเดียว นอกจากจะเจ็บสุดๆแล้วมันจะทำให้คุณเป็นอัมพาตแล้วก็ตายได้ในที่สุด อันดับที่ห้าแมงป่องเดสต็อกเกอร์แมงป่อง โดยทั่วไปนั้น ถึงแม้ว่าจะโดนกัดพิษของมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรมนุษย์ได้มากนักอาจจะเจ็บปวดนิดหน่อย แต่มันอไม่ใช่สำหรับแมงป่องพันธุ์เดสต็อกเกอร์เลย เพราะพิษของมันสามารถทำลายระบบประสาทได้ถ้าคุณโดนมันกัดคุณจะปวดอย่างมหาศาลจากนั้นจะตามมาด้วยอาการไข้ขึ้นเป็นอัมพาตและตายในที่สุดแต่ถึงแม้ พิษมันจะร้ายแรงมากแต่มันก็ไม่สามารถฆ่ามนุษย์ ที่เป็นผู้ใหญ่ได้แต่ว่ามันจะเป็นอันตรายต่อเด็กทารกคนแก่อย่างมากถึงแม้ว่ามันไม่สามารถที่จะฆ่าผู้ใหญ่ได้แต่มันก็ มัมให้เป็นอัมพาตได้นะ สี่ ปลาหมึกแหวนน้ำเงินปลาหมึกแหวนน้ำเงินนั้นมีขนาดที่เล็กมากขนาดประมาณลูกกอล์ฟเท่านั้นเองแต่ขนาดไม่ใช่ปัญหาสำหรับความรุนแรงของพิษมันเลยเพราะพิษมันสามารถฆ่าคนได้ภายในไม่กี่นาทีและที่สำคัญมันยังไม่มียาแก้พิษถ้าโดนปลาหมึกแหวนน้ำเงินกัดแล้วก็คุณจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรมากหรอกแต่ว่าพิษมันจะเริ่มทำลายระบบประสาทของคุณหลังจากนั้นคุณจะรู้สึกอ่อนแอและคุณก็จะเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ระบบการหายใจจะเริ่มล้มเหลวหลังจากนั้นก็ตายในที่สุด อันดับที่สามหอยเต้าปูและหินอ่อนหอยเต้าปูตัวเล็กๆสีสันสวยงามแต่พิษของมันน่าเหลือเพียงแค่หยดเดียวสามารถฆ่าคนได้ถึงยี่สิบคนถ้าคุณเล่นน้ำที่ทะเลที่มันค่อนข้างอุ่นๆแล้วเห็นเจ้าตัวนี้อยู่อย่าคิดที่จะหยิบมันมาเล่นเลยนะครับแค่ดูมันอยู่ห่างๆก็พอแล้วเพราะถ้าคุณโดนพิษมันเล่นงานและก็คุณจะปวดหลังจากนั้นก็จะเริ่มบวมระบบการหายใจเริ่มล้มเหลวร่างกายจะคันหยุกหยิกเป็นอัมพาตแล้วก็ตายในที่สุดแต่ยังไงก็ตามมีรายงานว่ามีแค่สามสิบคนเท่านั้นที่ตายเพราะหอยเต้าปูน อันดับที่สองงูจงอาง งูจงอางหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Ophiophagus hannah เป็นงูพิษที่มีลำตัวยาวที่สุดในโลกด้วยขนาดโตสุดที่ ห้าจุดหก เมตรงูจงอางนั้นเรารู้กันว่าอาหารโปรดของมันก็คืองูนั่นหมายความว่ามันกินสัตว์ตระกูลเดียวกันและเพียงแค่โดนมันกัดเพียงครั้งเดียวก็ทำให้คนตายได้อย่างง่ายๆและพิษของมันนั้นสามารถฆ่าช้างที่โตเต็มวัยได้เพียงแค่สามชั่วโมงในส่วนของมันนั้น ส่วนประกอบของมันแตกต่างกับพิษงูโดยทั่วไปที่สำคัญมันพบได้ทั่วไป ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในประเทศไทย อันดับที่หนึ่งแมงกระพรุนกล่องและแล้วแมงกระพรุนนอกล่องก็ได้เป็นแชมป์สัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุด ในโลกรายงานว่ามันฆ่าคนไปแล้ว ห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนพิษของมันนอนั้นจะไปทำลายหัวใจระบบประสาทผิวหนังและที่สำคัญถ้าโดนพิษมันจะเจ็บปวดอย่างที่สุดส่วนใหญ่คนที่โดนพิษมันนั้นจะช็อกและหัวใจล้มเหลวก่อนที่จะกลับเข้าถึงฝั่งแต่ถ้าคุณโดนพิษมันก็ยังมีโอกาสที่จะรอดอยู่นั่นคือต้องรีบเอาน้ำส้มสายชูมาล้างอย่างน้อย สามสิบ วินาทีเพราะมันจะทำลายพิษของแมงกระพรุนกล่องก่อนที่มันจะเข้าไปสู่กระแสเลือด สัตว์แต่ละชนิดดูแล้วไม่น่าจะพิษร้ายแรงขนาดนี้เลยนะครับยังไงเพื่อนๆก็ระวังตัวจากสัตว์เหล่านี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกับวาไรตี้ดีๆอัปเดตทุกวันกับโลเอกันนะครับ